เป็นตัวของคุณเอง ที่รักสำคัญที่สุดที่คุณเคยทำได้ คือการทำงานด้วยตัวเอง เพื่อให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ พวกคุณหลายคนทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อปลุกผู้คนให้ตื่น กับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา หลายคนบอกเราว่า ตอนนี้เหนื่อยจากงานแล้ว เราอยู่ที่นี่เพื่อบอกคุณว่า ถึงเวลาแล้วที่จะผ่อนคลาย ที่จะเป็นและทำทุกสิ่งที่คุณรักที่จะทำ พลังงานสูงสุดกำลังเข้ามา เพื่อเปลี่ยนความถี่ในมนุษยชาติทั้งหมด แท้จริงแล้วไกอาเอง ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องปลุกผู้คนอีกต่อไป อย่างที่บอก เพราะพวกเขาจะต้องตื่นในเวลาของตัวเอง ภายในความถี่ใหม่เหล่านี้ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ พวกคุณหลายคนกำลังเห็นการเปลี่ยนแปลงของผู้คนรอบตัว อวยพรให้เป็นเช่นนั้น ที่ว่าเพราะมันได้ปลุกมนุษยชาติให้ตื่นขึ้น ในแบบที่ไม่สามารถทำได้ด้วยวิธีอื่นใด หลายคนเริ่มมองเห็นวิถีชีวิตที่แตกต่างออกไป ซึ่งสามารถเป็นชุมชนที่อิงตามกันมากขึ้น หลายคนเริ่มเห็นว่า มนุษย์ถูกควบคุมโดยคนกลุ่มน้อยที่มืดมิดตามกาลเวลามาหลายชั่วอายุคน สิ่งนี้เรียกว่าแมทริกซ์แห่งอำนาจ และการควบคุมนั้น ง่ายมากให้เดินจากไปในทันทีที่ตื่นขึ้น มนุษย์ส่วนน้อยที่ต้องการควบคุมผู้อื่น เมื่อคนส่วนใหญ่ไม่ยินยอมให้ควบคุมพลัง ชนกลุ่มน้อยที่มืดมิดจะหายไป คุณจะเริ่มเห็นสิ่งนี้มากขึ้นเมื่อผู้คนเริ่มตื่นขึ้น และจะไม่หวนคืนสู่วิถีชีวิตแบบเก่า คุณสังเกตเห็นว่า ความถี่นั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากมนุษย์ดังกล่าว สามารถประสบอาการบางอย่าง เมื่อร่างกายทำตามจิตวิญญาณของพวกเขา ในช่วงเวลาเหล่านี้ สิ่งสำคัญคือ คุณต้องพักผ่อนและดูแลตัวเอง ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง และรวมความถี่เหล่านี้ในทุกวิถีทางที่คุณสามารถทำได้ ดื่มน้ำบริสุทธิ์และกินเพื่อสุขภาพถ้าทำได้ บางครั้งคุณอาจไม่ต้องกินเลย แต่ในบางครั้งคุณจะรู้สึกหิวและอยากมากขึ้น รับคำแนะนำจากตัวตนที่สูงขึ้นของคุณเอง เนื่องจากแต่ละจิตวิญญาณจะแตกต่างกัน ออกไปสู่ธรรมชาติ และบดบังพลังงานให้กับไกอา แล้วเธอจะเติมเต็มคุณ พักผ่อนเมื่อทำได้ ไม่ต้องกังวล เพราะคุณและคนที่คุณรัก จะได้รับการคุ้มครองและตอบสนองทุกความต้องการของคุณ อย่าฟังข้อกังวลของผู้อื่น เกี่ยวกับข้อด้อยหรือข้อข้องใจ เพราะเราได้บอกคุณแล้วว่า คุณสามารถลบล้างความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเพื่อนครอบครัวของคุณได้ จำไว้ว่าคุณมีพลังมากแค่ไหน อย่ากังวลกับความกลัวว่ามนุษยชาติกำลังจะตาย คุณมาที่โลกเพื่อช่วยการเลื่อนระดับ และด้วยเหตุนี้ไลท์เวิร์กเกอร์และเพื่อนครอบครัวของพวกเขาจะอยู่รอดได้ ไกอารู้จักพวกคุณทุกคน และเธอจะกำจัดผู้ที่ไม่สอดคล้องกับเธอ และการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของเธอ เราเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่า คาดว่าจะเกิดแผ่นดินไหว ภูเขาไฟ สึนามิ พายุเฮอริเคน ฝนตกหนัก อาจมีรูปแบบสภาพอากาศแปลกๆสำหรับประเทศต่างๆ ที่พวกเขาได้สัมผัส กับฤดูร้อนในฤดูหนาว และฤดูหนาวในฤดูร้อน ขณะที่ไกอาเดินทางสู่สวรรค์ของเธอเอง คุณจะมารวมตัวกัน ในชุมชนของคุณ กับคนที่มีความคิดเหมือนกัน คุณอาจสูญเสียเพื่อนที่ไม่เข้ากับตัวเอง อย่าไปกังวลกับสิ่งนี้ เพราะคุณคือหนทาง ด้วยเหตุนี้ คุณอาจต้องเดินหน้าต่อไป เพื่อให้ผู้อื่นติดตามคุณ บนเส้นทาง จำไว้ว่า คุณทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียว และเป็นส่วนหนึ่งของ The One แม้กระทั่ง สิ่งที่เรียกว่าความมืด คนแห่งความมืดจะต้องเปลี่ยน หรือปล่อยให้โลกเป็น ไกอา และมนุษยชาติทั้งหมด ขึ้นสู่ มิติที่ห้า คุณหลายคน จะสามารถวางเท้าข้างหนึ่ง ในมิติที่สาม และเท้าอีกข้างหนึ่ง ในมิติที่ห้าได้แล้ว ในไม่ช้า คุณจะเริ่มอยู่ในมิติที่ห้ามากกว่ามิติที่สาม เพื่อที่ จะอยู่ในมิติที่ห้าให้มากขึ้น เรียนรู้ที่จะเป็นแค่คุณ และที่จะมีความสุข กับเพียงแค่เป็นคุณ ไม่มีอะไร จะทำมากไปกว่าการมีความสุข และทำทุกอย่างที่ทำให้คุณมีความสุข พวกคุณหลายคน เคยเป็นผู้เยียวยาในอดีต แต่เรา จะบอกกับพวกคุณว่า ถึงเวลาแล้วที่จะรักษาตัวเอง ใช่ ช่วยคนอื่น แต่ขออย่าออกนอกเส้นทาง เพื่อหาคนรักษา คุณคือ คนที่สำคัญที่สุด บนโลกใบนี้ รู้ว่าคุณแข็งแกร่งแค่ไหน และคุณสามารถเปลี่ยนโลกได้ เพียงแค่เป็นคุณ และส่งความรักแสงสว่างของคุณ ออกไปทุกที่ ที่คุณไป คนอื่นจะได้รับผลกระทบจากคุณอย่างแน่นอน ไม่ต้องกังวล หากคนอื่นตอบสนองไม่ดีต่อคุณ บางครั้งแสงสว่างของคุณจะสะท้อนเงาในนั้น ซึ่งอาจรบกวนและทำให้พวกเขาไม่พอใจ อย่าจดจ่อกับเรื่องนี้ เพราะมันเป็นปัญหาของพวกเขาไม่ใช่ของคุณ ส่งความรักและล้อมรอบพวกเขาในแสงสีน้ำเงินของซิริอุส และพวกเขาจะเปลี่ยนหรือจากคุณไป อย่ามีส่วนร่วมหรือโต้แย้ง หากพวกเขาเริ่มตอบสนองคุณ มองไปข้างหน้าแล้วเดินจากไป พวกคุณบางคนอาจพบว่าการเป็นตัวของคุณเอง เป็นสิ่งที่ท้าทายที่สุดอย่างหนึ่ง ที่คุณสามารถทำได้ เพราะคุณเคยชินกับงานยุ่งมาทั้งวัน คุณอาจพบว่ามันค่อนข้างท้าทาย ที่จะเห็นว่าจริงๆแล้วคุณเป็นใคร หลายๆคนอาจจะไม่ชอบหรือรักตัวเองด้วยซ้ำ ที่รักอย่างไรก็ตาม นี่คือกุญแจ สู่ความสำเร็จของคุณ ตอนนี้สำคัญมากที่ต้องใช้เวลาในการรักษาตัวเอง และขจัดอุปสรรค ที่อาจอยู่ในตัวคุณ ให้กลายเป็นสิ่งนั้น จิตวิญญาณที่สมบูรณ์แบบเฉพาะเมื่อคุณรักษาตัวเองเท่านั้น ก่อนที่คุณจะสามารถเริ่มรักษาผู้อื่นรอบตัวคุณได้ ไกด์ส่วนตัวของคุณ แองเจิล มาสเตอร์ระดับสูง และครอบครัวกาแล็กซี่ของคุณ พร้อมให้ความช่วยเหลือในกระบวนการนี้ ดังนั้นเพียงแค่เข้าไปข้างในและถาม อยู่นิ่งๆ เงียบๆ เรียนรู้ที่จะสนุกกับหุ้นส่วนของคุณเอง เรียนรู้ที่จะรักและให้อภัยตัวเอง และคนอื่นๆ สิ่งที่คุณหรือพวกเขาอาจเคยทำหรือไม่ทำในอดีต อารมณ์ที่ไม่สบายอาจเกิดขึ้นได้ แต่พวกเขาปรากฏขึ้นมาเพื่อชำระและเยียวยา อย่ามีส่วนร่วมกับอารมณ์เหล่านั้น เพราะอารมณ์เหล่านั้นจะหมดไปตามเวลา ออกไปสู่ธรรมชาติ ขอให้กายอาและวิญญาณของธรรมชาติช่วย ด้วยอารมณ์เหล่านี้ ทำความสะอาดและล้างออร่าของคุณ ด้วยการอยู่ใกล้หรือแช่ตัวในน้ำ นี่คืองานของคุณแล้วที่รัก แต่ปล่อยให้มันเป็นงานที่สนุกสนาน นี่คือเวลาของคุณ คุณที่รักสำหรับคุณ คือคนที่จะเปลี่ยนโลกรอบตัวคุณ ดังนั้นที่รัก เรียนรู้ที่จะมีความสุข โดยเพียงแค่เป็นคุณ เราส่งความรักและพรมากมายให้คุณ